สำหรับคลิปนี้ผมสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ๆ น้องๆ มาแลกเปลี่ยนความรู้และมาเบิ่งต้นยาสมุนไพรที่ใช้ได้นะครับ อยู่ในป่าดงเด้อ อันนี้เป็นต้นหมากพาสาม ใช้กับสตรีหลังคลอดบุตร บำรุงกำลังนะครับ อยู่ไฟนะครับ ป้องกันกลิ่นพิษนะครับ ใช้เนื้อไม้ต้มดื่มเด้อนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับ ต้นหางหมาจอกนะครับ บ้านผมเอิ้นต้นขี้หนอนนะครับ เอาใบไปใส่ในไหปลาแดกจักสามสี่ใบเนี่ยครับ เรียบ หนอนในไหปลาแดกบ่มีนะครับ ถ้าเอามาต้มดื่มนะครับ เอาทั้งฮากทั้งใบมาต้มดื่มเด้อครับ พยาธิทุกชนิดเด้อครับ อันนี้จะเป็นเครือไส้ไก่หรือเถาไส้ไก่นะครับ ขุดเอาฮากนะครับ มาผสมกันนะครับ กับเถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อนนะครับ ซ่อยบรรเทากระดูกทับเส้น เส้นยึดเอ็นตึงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นดอกดินนะครับ ดอกดินมีสายพันธุ์สีแดงกับสีเหลือง ค่อยๆ ดูคลิปไปเด้อครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ เรียนรู้แลกเปลี่ยนใต้คอมเมนต์ไปด้วยกันเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นสายพันธุ์สีแดงเด้อพี่น้อง ผมถึงบอกว่าว่านคือกัน ต้นคือกัน แต่เป็นคนละชนิดนะครับ ใช้ก็ต่างกันนะครับ เรียนรู้ไปนำกันเด้อ เปรียบเทียบได้อยู่ธรรมชาตินะครับ เฮาต้องเบิ่งดีๆ นะครับ พี่น้องทุกท่าน ดอกดินนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์สีเหลืองๆ เด้อพี่น้องทุกท่านนะครับ สายพันธุ์สีเหลืองผมบ่เคยกิน ผมบ่เคยเฮ็ด แต่คันเอามาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำ กรองเอาแต่น้ำไปหม่าข้าวนะครับ เหลืองเอ้อเฮ้อปานบักกล้วยสุกพุ้นบ่จักเนาะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องมีก็ลองเบิ่งแหน่เด้อ บ่เบื่อครับ บ่เบื่อ ผมกินมานี่เป็นเท่าใดปีแล้วนะครับ บ่เบื่อนะครับ บ่เบื่อดอกนะครับ บ่เบื่อคือเห็ด แต่ว่าเห็ดนี่ต้องระวังนะครับ แต่ว่าอย่าไปเอาหม่องเขาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้า หว่านปุ๋ยหลายเด้อพี่น้อง อันดอกดินก็ได้ มันซึมมานำดินนำหยังก็มีพิษเด้ ค่อยๆ เบิ่งนะครับ กินสุรุ่มสุร่ายก็บ่ได้ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ทางในเพิ่นสิเป็นเหลืองๆ คือกันเด้ เกสรเพิ่น ทางนอกเพิ่นสิเป็นแดงๆ นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น เมือกๆ นั่นจะซ่อยไปเฮ็ดให้ลำไส้และกระเพาะเฮามื่นตั๊ว ขับถ่ายก็ง่ายเด้อน้ำมันนั่น อันนี้จะเป็นนะครับ ต้นเอื้องไม้นานะครับ ตัวเมียสีเขียวๆ ขาวๆ แบบนี้ก็ตัวเมีย ใช้หัวใต้ดินต้มดื่มนะครับ แก้เจ็บไตนะครับ ไตพิการจั่งซี้ ขับปัสสาวะจั่งซี้นะครับ เจ็บไตปวดไต ทางฝั่ง สปป.ลาว เพิ่นเอิ้นว่าหมากไข่หลังนะครับ เอาไปต้มดื่มเด้อ อันนี้สำหรับผู้ใดที่ขับถ่ายยากนะครับ คอหล่อแคแหล่เหมือนของกระต่ายนะครับ เหมือนของกระต่าย ให้พี่น้องขุดเอาหัวปอเต่าไห้นะครับ บ่แม่นดูทงเด้อ คนละชนิดเด้อ เอาไปใช้ผิดบ่ได้เด้นะครับ เอามาจักส่ำโป้มือนี่แหละครับ ต้มกินผสมกับกำแพงเกล็ดสั้นแหน่จักหน้อยนะครับ จวก
นี่แหละครับพี่น้อง ดอกดินที่เอามาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำ กรองเอาแต่น้ำมาแช่ข้าวนะครับ จะเป็นสีม่วงๆ แบบนี้เด้อนะครับ ทางสมุนไพรนะครับ ซ่อยนะครับ แก้ร้อนในได้ บำรุงสายตาได้ สีม่วงจะซ่อยให้ความคิดของเฮาสร้างสรรค์ทางสมุนไพรเด้อ